เก็บเงินสิบบาท
สวัสดีครับแฟนๆ KANGHOH Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เนี่ยครับ
ที่ไหนนี่
กาดสวนแก้วครับผม
เออ
อุทยานการค้ากาดสวนแก้วนะครับผม วันนี้เราก็สองคนก็จะ มา update บรรยากาศณปัจจุบันนะครับ หลังจากที่ ห้างได้ปิดตัวไปตั้งแต่ วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้าที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ เจ็ดแปด เดือน
ใช่
เราก็กลับมา update บรรยากาศว่า
เป็นยังไงบ้าง
ที่กาดสวนแก้วเนี่ย ปัจจุบันหน้าตาขนาดเนี้ย มีบรรยากาศเป็นไงบ้างนะครับ ตามไปชมกันนะครับผม เนี่ยฮะ อันนี้เรา เดินมาด้านข้างเนาะอันนี้เป็นทางเข้าลานจอดรถนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ย ก็ ทางโรงแรมตัวโรงแรมโลตัสปางสวนแก้วเนี่ย ก็ยังเปิดให้บริการอยู่ นะครับ แต่ตัวห้างเนี่ยก็ปิดให้บริการอย่างที่ รู้กันนะครับ ตั้งแต่ วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้าที่ผ่านมา เนาะแต่ณปัจจุบันเนี่ยบางส่วนเราก็ยังเข้ามาได้ เมื่อกี้เรา ได้ขออนุญาตถามถามคนที่เคยทำงานอยู่ที่นี่เขาบอกว่าถ่ายได้ในส่วนที่ พอเดินได้ภายนอกนะครับ
ไม่ได้
เราก็ อ่าเอาตามนั้นนะครับ ภายในเราอาจจะเข้าไปถ่ายไม่ให้ให้ชมไม่ได้ นี่อันนี้ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ ทางวนขึ้นลานจอดรถ
กว่าจะถึงแต่ละชั้น
<laughs> ซึ่งตอนลุงเล็กขับรถหัดขับรถใหม่ๆเนี่ยไอไอตรงนี้จะเป็นอุปสรรคมาก มาถึงที่ไรแล้วขาสั่นเนาะเอาช่วงช่วงช่วงนั้นที่ลุงเล็กหัดขับรถใหม่ๆเนี่ย ก็ห้างเนี้ยแบบกำลังกำลังปังเลยอะ่ะ
กำลังฮอตฮิตเลย
เออพอเราพอเราพอเรามาค้างตรงเนี้ย แล้วรถข้างหลังมันตามมาหืม ใจสั่น <laughs> เนาะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็น street art นะครับที่เขา วาดไว้
นี่ก็ห้ามผ่าละ
เนี่ยตรงนี้ห้ามผ่านนะเราเราก็จะไม่เข้าไปนะครับ แล้วก็จะเก็บบรรยากาศคร่าวๆมาให้ชมเนาะให้แฟนๆที่เคยมาที่เนี่ยหายคิดถึงกันหน่อยนะครับ เท่าที่สอบถามก็คือตอนเนี้ย ก็รอ รอผู้ มาดำเนินกิจการใหม่
อ่า
นะครับ ที่จะ เข้ามาซื้อแล้วก็ดำเนินกิจการต่อไปนะครับ คือความคลาสสิกของของอาคารเนาะที่ว่าอิฐแต่ละก้อนเนี่ยที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นอาคารเนี่ยมันมันคลาสสิกมาก
ใช่
เนาะในใน
อืม
คิดว่าในสถาปัตยกรรมประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย มันสุดยอดมากเนาะพี่สองเนาะเนี่ย
ตอนนี้ก็ยังถือว่าสุดยอดอยู่นะ
อย่างจุดเนี้ยเขาก็อย่างหลังลานจอดรถตรงนี้เขาก็ปิดไว้นะครับ เนาะเขาก็จะใช้ประโยชน์แค่ลานข้างล่าง พีสอง
อ่า
นี่เองนะครับ เนี่ย โอ้ยดูมุมเนี้ยพี่สอง มันคลาสสิกมากเลยเนาะ
ใช่
สวยสวย
คนต้องมีประสบการณ์
นะครับทุกคน
ในการกับการขับรถใช่ไหม
คน คน คนเชียงใหม่แทบทุกคนต้องต้องมีประสบการณ์กับไอ้
โดยส่วนใหญ่นะ ไอ
ทางวนที่จอดรถนี่แหละนะครับผม
เออ <laughs> ลานจอดรถที่นี่
อ่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวอันนี้คือเป็นด้านหลัง
อ่า
ด้านหลังของของกาดสวนแก้วนะครับแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งคือด้านหน้าเดี๋ยวเราก็จะขับต้องต้องขับรถวนวนไปด้านถนนห้วยแก้วนะครับเพราะว่าด้านในเขาปิดหมดแล้วเราจะเดินผ่านไม่ได้นะครับซึ่งเราก็จะ ไม่ลุกล้ำในส่วนที่เขาห่วงห้ามแล้วกัน เนาะ นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็น street art นะครับ แล้วก็เป็นลานจอดรถด้านนอกเมื่อก่อนนี่มันเต็มหมดเลยพี่ซองสมัยสมัยที่เขาฮอตฮอตนะครับ
ใช่
เนี่ยมุมนี้มัน
สวยนะ
บรรยากาศแบบ เราก็เสียดายเนาะ
อืม
เสียดายความยิ่งใหญ่อลังการของของที่นี่นะครับผม
ใช่ โอ้ยิ่งช่วงนี้ใกล้ใกล้ถึงสงกรานต์นะ
ถ้าเรา อ่าเราเราก็หวังหวังที่ว่า จะมี ผู้ประกอบการรายใหม่เข้ามา พลิกฟื้นตรงนี้เนาะให้กลับมานะครับ เนี่ยมุมนี้ก็สวยเนี่ยมี ต้นเฟื่องฟ้าดูสินะครับ เราเดินเดินเข้าไป ในลานจอดรถนะครับผม
ลานจอดรถนี้ก็ให้ เหมือนคนที่มาพักโรงแรมสามารถมาจอดได้
ใช่ ใช่อันนี้น่าจะเปิดไว้สำหรับแขกแขกแขกที่มาพักแขกเลยเนาะแขกที่มาพักโรงแรมนะครับ
แปลก
ก็เนี่ยเป็นบรรยากาศนะ ตอนนี้ก็ขึ้นไป อ่ะเป็นทางลงจากข้างบนลงมานะครับ โอ้ยคิดถึงอ่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนช่วงช่วงก่อนก่อนที่จะปิดตัวช่วงห้างเงียบเราก็แวะมาเรื่อยๆนะครับเราแวะมาใช้บริการแวะมาเที่ยวที่นี่ หลายครั้งอยู่ เนาะตามแต่โอกาสจะอำนวยนะครับ
โอ้ยที่นี่ห้างนี้ความทรงจำเยอะเด็กเชียงใหม่อ่ะ
โอ้ยมัน แหล่งรวมวัยรุ่นยุคเก้าสิบหนังหลายเรื่องก็มาถ่ายที่นี่เนาะ ครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นอดีตร้านค้านะครับผม โดยบรรยากาศตรงนี้เนาะ นี่ตรงนี้มันจะทะลุ ไปโรงแรมโลตัสป่าสวนแก้วได้นะครับ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากแฟนๆกันนะครับ บรรยากาศณปัจจุบัน นี่อันนี้คือ กาดเมืองนะครับ เป็นบรรยากาศตรงนี้อันนี้เป็นพื้นที่ใต้ถุน นะครับ เมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็นลานกิจกรรม
ใช่แต่ทุกอย่าง
คนอาจจะทุกอย่างเนาะครับก็เป็นลานกิจกรรม เนี่ย
มีตึ๊ดตึ๊ดอยู่นี่นะแถวนี้นะ
อ่าตรง ตรงตรงนู้นจะเป็น
ตึ๊ดตึ๊ด
เป็นเทค
ตึ๊ดตึ๊ด
<laughs> เป็นตืดๆนะครับผมนี่ เนาะตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับภายในห้างก็เนี่ยครับ น่าหดหู่ มันมันเงียบเงียบเหงาเนาะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นลาน
เหงา คิดถึง
ลานกิจกรรม ไปดูกันพี่สอง เอาให้หายคิดถึงนะ เนาะดูสิ ตรงนี้นะครับ
โอ้
เมื่อก่อนคอนส่งคอนเสิร์ตกลางแจ้งอะไรก็มาจัดเหมือนเคยแบบมีโลกดนตรีอะไรมาจัดด้วยนะสมัยก่อนนะครับ
เออใช่
สามสิบกว่าปีที่แล้ว กาดสวนแก้วนี่ก็ตั้งมีปีสองห้าสามห้าเนาะ
ใช่
โดยโดยที่มีห้างเซ็นทรัลมาเปิดก่อน นะครับก็เลยได้ชื่อไปว่าเป็นเซ็นทรัลกาดสวนแก้ว นะครับ
คนเชียงใหม่ก็คงจะเคยผ่าน
ครั้งหนึ่งก็ ถือว่าเป็นเป็นห้างที่ครบวงจรนะครับมีห้างมีห้องประชุมมีโรงหนังมีโบว์ลิ่งมีไอซ์สเก็ตอ่า นะครับเป็นแห่งแรกของเชียงใหม่ด้วยมั้งไอซ์สเก็ตนะครับแล้วก็ อ่า มีโรงแรม นะโลตัสปางสวนแก้วนะครับแต่ตรงนี้ก็มีไปรษณีย์ด้วยนะครับ เนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ นี่ตรงนี้พี่ซองบันไดบันไดหนีไฟ นะครับ แต่
บันได
น่าจะเข้าไม่ขึ้นไม่ได้
บันไดเนี้ยถ่ายรูปสวย
อ่าแล้วคนก็ชอบมาถ่ายรูป
ใช่
ตรงบันไดหนีไฟตรงนี้นะครับณปีสองห้าสามห้าถือว่าเป็นห้างใหญ่ที่สุดอันดับต้นๆของประเทศเลยด้วยซ้ำนะครับใหญ่พอๆกับห้างที่กรุงเทพเลย นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ คร่าวๆอันนี้คือด้านหลังเนาะเดี๋ยวเราจะไปอัปเดตด้านหน้าอีกทีหนึ่ง นะครับ ตามต่อเลยครับผม ครับไอ้ตรงนี้ก็เป็น บรรยากาศบริเวณ ด้านหน้าห้างเนาะ ตรงเนี้ยก็จะเป็น เซ็นทรัลดีพาร์ตเมนต์สโตร์นะครับแล้วก็ประตูขาวๆนี่ก็เป็นทางลงไป
ท็อป
ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ นะฮะก็เป็นบรรยากาศปัจจุบันนะครับผม เราก็จะถ่ายได้แต่ภายนอก นะครับ เนี่ยตรงซุ้มนี่เป็นเอกลักษณ์ล้านนามากเลยเนาะพี่สองเนาะแล้วก็ไอห้องกระจกตรงนั้นน่ะเคยเป็นสตาร์บัค
ใช่ อ่า
เคยเป็นสตาร์บัคด้วย นะครับก็คือเป็นห้างที่มีทุกอย่างให้เลือกอะครบอะแต่ว่า
ใช่
ด้วยกาลเวลาแล้วก็หลายๆอย่างเนาะแล้วก็มีห้างใหม่ๆเกิดขึ้นมา
อืม
มากมายนะครับก็เลยทำให้กาดสวนแก้วเนี่ย ก็ ลดความนิยมลงไปนะครับเนี่ยเมื่อก่อนนี่ตรงนี้แบบ เป็นแหล่งรวมวัยรุ่นเลย
โอ้สุดยอดเลยนะ
นะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย เค เอฟ ซี
โอ้
เค เอฟ ซี แรกที่เรามาเดทกัน <laughs> ที่เรามากิน
ที่ตำนานนะ
อ่าที่เรามากิน ไก่ด้วยกันนะครับผมก่อนที่ลุงเล็กจะเป็นเกา
<laughs>
นะเออเนี่ยเนี่ยตรงนี้ครับคือตรงนี้คือ เค เอฟ ซี นะครับ
อ่า
แล้วก็ข้างบนตรงชั้นสองตรงนั้นน่ะ
ใช่
ก็คือพิซซ่าฮัทแล้วข้างๆก็จะเป็นสเวนเซ่น
อ่า
นะครับชั้นสามก็เป็นโบเบ้
อ่า
แล้วชั้นสี่ก็จะเป็นชั้นโรงหนังนะครับ
ไอ้ตรงข้างหน้านี่ก็จะเป็นไอเนี่ยซิกเกอร์
นะครับ อ่าแล้วก็ชั้นชั้นตรงเนี้ยชั้นหนึ่งเนี่ย
กระจกเนี่ย
ตู้กระจกเนี่ยก็จะเป็นซิสเลอร์นะครับผม แล้วก็จะ มี ทางลงไปเนาะเข้าไปนะครับแต่เราก็จะไม่เข้าไปแล้วครับผมเราจะ ถ่าย update บรรยากาศให้แฟนๆชมณบริเวณนี้
แค่นี้
นะครับผม ซึ่งจากการสอบถามก็คือรอผู้ประกอบการรายใหม่นะครับ หน้าความคลาสสิกของอาคารเนี่ย
สวยว่ะ
ในสมัยนั้นถือว่าแบบ ล้ำทีเดียว เนาะ บรรยากาศล้ำทีเดียวนะครับผมนะตั้งอยู่บน ถนนห้วยแก้วนะครับถนนสายหลักของเชียงใหม่เลยนะครับผม นี่ก็เป็น update บรรยากาศล่าสุดให้แฟนๆชมนะครับผม เผื่อใครที่เคยมาที่นี่นะครับจะได้หายคิดถึงเนาะ ส่วนข้างๆโรงแรมเชียงใหม่ออคิดก็อายุพอๆกัน นะครับเนี่ย
<laughs>
ตรงซุ้มตรงนี้เนี่ยคลาสสิกมากเลย
นะ
สวย สุดยอดมาก โอเคนะครับ พี่ซอง สำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนแล้วนะครับผม สำหรับบรรยากาศกาดสวนแก้วปัจจุบันนี้นะครับครับผมสำหรับคลิปหน้าเป็นอะไรติดตามกันไว้นะครับคลิปนี้ลากันไปแล้วครับ